ทีนี้ไปไล่เรื่องของความพร้อมด้านเรื่องกีฬากันบ้างค่ะ โดยทางจังหวัดสงขลาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในรวมการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ คัดเลือกภาคเซยาลาเกม แล้วก็แข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่เจ็ดคัดเลือกภาคซีนิบงเกมนั่นเองค่ะโดยนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานประชุมการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ คัดเลือกภาคเซยาลาเกม แล้วก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่เจ็ดคัดเลือกภาคเซนิบงเกมณจังหวัดสงขลาโดยมีนางอุไรวรรณจันลาผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานายประสงค์บริรักษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะกรรมการกีฬาจังหวัดสงขลาแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ารวมค่ะ
โดยจังหวัดสงขลาค่ะได้รับเกียรติจากจังหวัดยะลาค่ะในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบคัดเลือกภาคเซยะลาเกมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ ชนิดกีฬารวมนักกีฬาและผู้ฝึกสอนจำนวน แปดร้อยแปดสิบแปด คน แล้วก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่เจ็ดคัดเลือกภาคเซนิบงเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม ชนิดกีฬารวมนักกีฬาและผู้ฝึกสอนจำนวน สามร้อยแปดสิบสอง คน นอกจากนี้ก็ยังมีจังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราชและก็จังหวัดตรังรวมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในที่ประชุมเนี่ยเขายังให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริหารจัดการพยาบาล โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเด่นย้ำขอให้มีการจัดทำแผนบริหารจัดการพยาบาลทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังจัดแข่งขันรวมถึงการรักษาความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการจราจรการจัดการน้ำดื่มที่พักสำหรับนักกีฬาแล้วก็หารือปัญหาอุปสรรคแนวทางที่คาดว่าจะเกิดขึ้นของแต่ละฝ่ายเพื่อจะให้การจัดแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะ